เรื่องเล่าในคืนนี้จะพาคุณดำดิ่งสู่ความหวาดกลัวที่ฝังรากลึกในจิตใจ กับคำสาปผีปอบ วิญญาณที่ตามล่าในคืนเดือนดับ จงจำไว้ เมื่อผีปอบเข้าสิง ร่างนั้นจะไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป หมู่บ้านห้วยม่วง เป็นหมู่บ้านที่ห่างไกลความเจริญ โอบล้อมด้วยป่าทึบและทุ่งนาอันกว้างใหญ่ ชาวบ้านที่นี่ใช้ชีวิตเรียบง่าย แต่พวกเขาก็อยู่ภายใต้ความหวาดกลัวที่สืบทอดกันมานานหลายสิบปี นั่นคือคำสาปผีปอบ ที่เชื่อกันว่ากำลังออกอาละวาดในหมู่บ้านนี้ เรื่องราวเล่ากันว่า ผีปอบมักจะสิงสู่ในร่างของมนุษย์ โดยเฉพาะคนที่อ่อนแอหรือจิตใจไม่เข้มแข็ง เมื่อถูกสิง คนผู้นั้นจะเริ่มมีอาการแปลกๆ ชอบกินของดิบของคาว ดวงตาเป็นประกายวาววับในยามค่ำคืน และมักจะออกหากินเครื่องในสัตว์ หรือแม้กระทั่งเครื่องในของมนุษย์ เรื่องราวความหลอนเริ่มต้นขึ้น เมื่อยายน้อย หญิงชราผู้ป่วยติดเตียง ที่ชาวบ้านทุกคนเคารพ เริ่มมีอาการแปลกๆ เธอเริ่มปฏิเสธอาหารที่ลูกหลานนำมาให้ แต่กลับแอบกินเนื้อดิบที่แอบนำเข้ามาในบ้าน ดวงตาของเธอดูลึกลับ และน่ากลัวในยามค่ำคืน ลูกหลานเริ่มสังเกตเห็นรอยเลือดเล็กๆที่มุมปากของเธอในยามเช้า ชาวบ้านเริ่มซุบซิบนินทาว่า ยายน้อยอาจถูกผีปอบเข้าสิงแล้ว แต่นายพรานบุญ ชายชราผู้เป็นที่นับถือของหมู่บ้าน ผู้มีความรู้เรื่องไสยศาสตร์ ไม่เชื่อในเรื่องนี้ เขายืนยันว่ายายน้อยเป็นคนดี และผีปอบไม่มีทางเข้าสิงคนใจบุญอย่างยายน้อยได้ คืนหนึ่ง นายพรานบุญตัดสินใจไปที่บ้านยายน้อย เขาต้องการที่จะพิสูจน์ความจริง เมื่อเขาไปถึงบ้าน เขาก็พบว่า ยายน้อยกำลังนอนแน่นนิ่งอยู่บนเตียง แต่ที่น่าตกใจคือ ท้องของเธอป่องใหญ่ผิดปกติ และมีกลิ่นคาวเลือดคลุ้งไปทั่วห้อง ทันใดนั้น ดวงตาของยายน้อยก็เบิกกว้างขึ้นมา เปล่งประกายสีแดงก่ำ แล้วเธอก็ลุกขึ้นนั่งช้าๆ คอของเธอหักงอ และมีรอยยิ้มที่น่าขนลุกปรากฏอยู่บนใบหน้าของเธอ รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความชั่วร้าย นายพรานบุญรู้ทันทีว่า นี่ไม่ใช่ยายน้อยคนเดิม นี่คือผีปอบที่เข้าสิงร่างของเธอแล้ว ผีปอบในร่างยายน้อยส่งเสียงหัวเราะดังขึ้นมา เสียงหัวเราะนั้นแหบพร่า และเยือกเย็น มาแล้วมาแล้ว เครื่องในของเจ้า หอมหวานนัก นายพรานบุญไม่รอช้า เขาควักมีดหมอที่ซ่อนอยู่ในเสื้อออกมา แล้วท่องคาถาอาคม ผีปอบในร่างยายน้อยกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ร่างกายของมันเริ่มสั่นเทาอย่างรุนแรง ผีปอบในร่างยายน้อย พุ่งเข้าใส่นายพรานบุญอย่างรวดเร็ว มันพยายามที่จะกัดกินเขา นายพรานบุญพยายามต่อสู้ แต่เขาก็รู้ว่า เขาไม่สามารถทำร้ายร่างของยายน้อยได้ ทันใดนั้น นายพรานบุญก็เห็นดวงไฟสีเขียวลอยขึ้นมาจากร่างของยายน้อย ดวงไฟนั้นค่อยๆเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ แล้วลอยออกไปทางหน้าต่าง หนีไปสู่ความมืดมิด นายพรานบุญรู้ทันทีว่า นั่นคือวิญญาณผีปอบที่ออกจากร่างของยายน้อยแล้ว เขารีบเข้าไปหายายน้อย แต่สิ่งที่เขาเห็นทำให้เขาต้องหลั่งน้ำตา ยายน้อยนอนแน่นิ่งอยู่บนเตียง ท้องของเธอถูกฉีกขาดอย่างรุนแรง เครื่องในของเธอหายไป และมีรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความสงบปรากฏอยู่บนใบหน้าของเธอ เหมือนกับว่า เธอได้รับการปลดปล่อยแล้ว นายพรานบุญได้ยินเสียงซุบซิบดังมาจากรอบๆบ้าน เสียงซุบซิบของชาวบ้านที่กำลังแอบดูอยู่ว่า ยายน้อยเป็นผีปอบจริงๆด้วย นายพรานบุญเดินออกมาจากบ้าน แล้วมองไปที่ชาวบ้าน ยายน้อยไม่ใช่ผีปอบ แต่ผีปอบมันหนีไปแล้ว และมันกำลังจะหาเหยื่อรายใหม่ ชาวบ้านตกใจมาก พวกเขาเริ่มหวาดระแวงซึ่งกันและกัน ไม่มีใครกล้ามองหน้าใคร ทุกคนสงสัยว่า ผีปอบตัวนั้นเข้าไปสิงอยู่ในร่างของใครแล้ว คืนนั้นในหมู่บ้านห้วยม่วง มีแต่ความหวาดกลัว เสียงไก่และสัตว์เลี้ยงถูกกินเครื่องในออกอย่างแปลกประหลาดอีกครั้ง และเช้าวันรุ่งขึ้น นายดำ ชายหนุ่มจอมกะล่น ที่เคยลอบขโมยของชาวบ้าน ถูกพบเป็นศพ มีรอยไหม้แปลกๆอยู่รอบศพ และเครื่องในหายไป แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ ชาวบ้านบางคนเริ่มเห็นนายขาว ชายหนุ่มผู้เงียบขรึม ที่มักจะอยู่คนเดียว เริ่มมีอาการแปลกๆ ดวงตาของเขาดูวาววับในยามค่ำคืน และเขาก็เริ่มชอบกินของดิบของคาว ข้อคิดสุดท้ายคือ บางครั้ง ความเชื่อและความหวาดระแวงของมนุษย์ ก็อันตรายยิ่งกว่าผีปอบใดๆ และเมื่อผีปอบเข้าสิง ร่างนั้นจะไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป และความหวาดกลัวนั้นจะไม่มีวันจบสิ้น ตราบใดที่ยังมีความโลภและความอิจฉาอยู่ในใจคน คำสาปผีปอบก็จะยังคงตามหลอกหลอนอยู่ในหมู่บ้านนี้ตลอดไป